เปลือกกล้วยแบบนี้กินเสร็จไม่ต้องทิ้งนะครับ ประโยชน์มากมายประโยชน์มากมีวันนี้อร่อยชื่นทำวิธีให้ดูเลย เราใช้เฉพาะของเหลือใช้นะ เปลือกกล้วยเนี่ยเราต้องทิ้งอยู่แล้วเราเอามาทำประโยชน์ ขั้นตอนแสนง่ายดายครับ คุณกินกล้วยเสร็จนะครับ กล้วยอะไรก็ได้นะครับ เอามาเลยแบบนี้ใส่แบบนี้ครับ กล้วยอะไรก็ได้ไม่ว่าคุณจะกินกล้วยหินกล้วยหักมุกกล้วยเทพพนม กล้วยน้ำว้าดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เอิร์ธสดชื่นพูดมาเนี่ยเอิร์ธปลูกเอาไว้ทุกกล้วยแล้ว รอบเนี้ยเอิร์ธปลูกไว้ทุกกล้วยเลย กินกล้วยเสร็จเราเอามาใช้ได้ ประโยชน์นะครับสามารถเอาไปทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงาม และทำให้ขั้วเหนียว เอาไปทำเป็นจุลินทรีย์เปลือกกล้วยเนี่ยทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญงอกงามขั้วเหนียวผลดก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 ใช้แต่ของที่เหลือใช้นะ ของเหลือใช้สิ่งแรกหนึ่งอย่างเราใช้แค่สองอย่าง อย่างแรกคือเปลือกกล้วย อย่างที่สองนี่คือข้าวครับ ใครเข้ามาบอกทีดูจากจังหวัดอะไรและดูรายการเอิร์ธสดชื่นแล้วมีประโยชน์ใหม่ถ้ามีประโยชน์บอกทีว่าดูจากจังหวัดอะไรนะครับ ต่อมานะครับเราก็มานี่ครับ มันเหลือใช้ยังไงเนี่ยของนี้มันเหลือใช้ยังไงคุณตากล้องนี่ก็เป็นข้าวนะครับ ข้าวมันก็ไม่ได้เหลือใช้สิใช่ครับข้าวไม่เหลือใช้ แต่นี่คือเราจะเอาน้ำซาวข้าวครับ น้ำซาวข้าวที่ปกติทุกวันเนี่ยเราต้องเททิ้งไปนะครับ เราสามารถเอามาตรงนี้มาทำเป็นประโยชน์ได้ เราไปทำเป็นจุลินทรีย์เปลือกกล้วยได้นะครับจุลินทรีย์เปลือกกล้วยเนี่ยมีประโยชน์ก็คือเราเอาไปใช้ราดรดฉีดพ่นนะครับ ก็สามารถทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามขั้วเหนียวขั้วเหนียวก็ทำให้ผลดกเราซาวไปเลยน้ำซาวข้าวก็มีวิตามินมีจุลินทรีย์ที่หลากหลายนะครับ สูตรนี้ผมก็ทำเอาไว้ใช้ที่หลังบ้านนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องทำจำนวนเยอะๆ แต่เราก็ทำได้บ่อยๆ ซื้อกล้วยมาก็เอามากินเสร็จกินเสร็จเราก็เอามาใช้งานได้ นี่น้ำซาวข้าวมีจุลินทรีย์มีวิตามิน ไปเจอกับเปลือกกล้วยมีโพแทสเซียมสูง ฟอสฟอรัสสูง เราขอเทลงไปเลยนะครับ เอาแบบนี้วิธีการทำเนี่ยเราทำเท่าที่เราทำได้ทำที่เท่าที่เราทำไหว เพราะว่าเป็นกระบวนการที่เราอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสอัตราส่วนอะไรมากมายนักแลนะครับซาวข้าวเนี่ยเวลาเราซาวแล้วก็ซาวสองรอบเห็นไหมน้ำที่เราต้องเททิ้งเหลือทิ้งเหลือใช้นะแบบนี้มันมีทุกวันนะครับ บางทีเราไม่ต้องไปทำอะไรว่าเอาน้ำซาวข้าวไปเทราดรดต้นไม้เลยก็ได้นะครับ เพราะมันมีวิตามินอยู่ เพราะฉะนั้นใช้ของเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ เอาของที่มันเหลือใช้ ของที่มันมีอยู่มากมายในชุมชนเราน่ะยิ่งเหลือใช้หรือยิ่งเป็นปัญหานะครับเราต้องเอาปัญญาไปแก้นะครับพอได้แก้เราก็จะได้เป็นสิ่งของที่มีประโยชน์ออกมานะครับนี่รากแก้วคือพ่อแม่รากแขนงคือชุมชนใครมีของดีของเด่นในชุมชนหรือของที่เป็นปัญหาเอามาจัดการนะครับใช้ปัญญาจัดการก็ออกมาเป็นของที่เป็นประโยชน์ได้นี่ก็คือของที่เราต้องทิ้งเช่นกันนะครับนี่คือน้ำซาวข้าวที่เราต้องทิ้งกล้วยเราก็ต้องทิ้งน้ำเปลือกกล้วยก็ต้องทิ้งน้ำซาวข้าวก็ต้องทิ้งแต่ว่าเป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือ ห้ามทิ้ง เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ทิ้งเราก็เอาของเนี้ยมาทำของดีเลยนะผมบอกให้ เห็นอย่างเงี้ยขั้นตอนต่อมาผมจะต้องขออนุญาตยืนและจะหาคุณตากล้องอยู่ไหนเดี๋ยวผมมานะคุณตากล้องอยู่นี้แหละ นี่ ง่ายได้แสนง่ายได้ที่สุด ก็คือนี่คืออะไร ฝานะครับนี่แล้วเราก็นั่งลงนะครับแล้วเราก็อย่างนี้นะครับหนึ่งสองสามปิดฝาครับ ปึ๊บแล้วปิดฝาเอาไว้นะครับสองสัปดาห์ ถ้าใครคิดว่าสองสัปดาห์จำยากจำเป็นว่าครึ่งเดือนนะครับเวลาหมักเนี่ยเราใช้ฝาแบบนี้ปิดนะครับแต่เราปิดไม่ต้องแน่นนะครับกระบวนการหมักจะทำให้ก่อให้เกิดการนะครับปิดไม่ต้องแน่นเวลาเราหมักเห็นไหม สีกล้วยมันก็จะดำขึ้นคุณอาจจะเอาไปหั่นก็ได้เพื่อให้มันย่อยได้ง่ายแต่ว่าเราเน้นทำง่ายๆนะครับเน้นทำที่เราแบบบางทีเราทำเปลือกกล้วยเยอะเราก็ไม่ต้องมีเวลาหั่นเราก็ทำแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วน้ำที่ได้คุณมาดู ตรงเนี้ยตอนหมักไปนะครับ น้ำก็จะมีความเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มีความข้นกลิ่นของมันกลิ่นของมันจะไม่เป็นกลิ่นเหม็นเน่ากลิ่นของมันจะเป็นกลิ่นที่เหมือนเราไป ของหมักดองผลไม้หมักดองตัวเนี้ยเราทิ้งเอาไว้เท่าไหร่เราทิ้งเอาไว้ ครึ่งเดือนนะครับพอครึ่งเดือนผ่านไปเราได้น้ำตรงนี้น้ำจะเป็นกลิ่นแบบหมักดองนะ สีเหลืองเราเอาน้ำตรงเนี้ย นี่นี่น้ำตรงนี้นี่ครับ น้ำจะเป็นสีเหลืองๆเลยแล้วเห็นไหมมันจะมีบางทีเรามีกล้วยมีเนื้อกล้วยด้วยมันก็จะมีความข้นมีความอะไรเนี่ยตรงเนี้ยคุณก็เอาน้ำตรงนั้นนะเพราะมันมันข้นๆเอาไปกรองเนี่ยที่เราชื่นทำเอาไว้ใช้แล้ว คือนำเอาไปกรองนะครับครบสิบห้าวันนำน้ำที่ได้จากการตรงนี้เอามากรองมากรองแล้วใช้ยังไงอ่ะไปดูวิธีการกันครับ ทำหัวเชื้อจุลินทรีย์จากเปลือกกล้วยเสร็จแล้ววิธีใช้ใช้ยังไงวิธีการใช้นะครับคุณเอาหัวจุลินหัวเชื้อจุลินทรีย์จากเปลือกกล้วยเนี่ยเอาไปผสมน้ำผสมอัตราส่วนเท่าไหร่ก็คือ หัวเชื้อจุลินทรีย์จากเปลือกกล้วยหนึ่งร้อยซีซีผสมน้ำสิบลิตรครับอัตราหนึ่งต่อร้อยนะครับวิธีการก็พอผสมน้ำเสร็จคุณก็เอามาฉีดพ่นนะครับตอนที่ผลไม้ของคุณออกดอกนะครับเริ่มออกดอกนะครับอ่าพริกมะกอหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับก็เริ่มเอามาฉีดในจังหวะตอนนั้นพอเริ่มออกดอกคุณก็เอามาฉีดตัวนี้เขามีประสิทธิภาพประสิทธิผลคือทำให้มันคั่วเหนียวเวลาฉีดไปคั่วเหนียวคั่วดอกเหนียวมันก็ทำให้ว่านี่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 ให้ดูเนี่ยนะครับสมมติมะละกอเราออกดอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราก็ฉีดเลยนี่โอ้โหออกดอกเยอะมากๆนะครับแล้วก็ไปฉีดตอนที่อ่ามะกงมะกอพริกเพิกเราเนี่ยออกดอกประสิทธิภาพประสิทธิผลคือมันทำให้ขั้วเหนียวขั้วเหนียวเนี่ยมันก็ทำให้ดอกไม่หลุดร่วงพอดอกไม่หลุดร่วงผลไม้ที่คุณปลูกก็จะดกคุณฉีดต้นไม้อะไรก็ได้ไม้ผลนะครับ พริกก็ฉีดได้มะกอก็ฉีดได้อะไรที่เป็นไม้ผลคุณเอาไปฉีดขั้วเหนียวดกและทำให้ผลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นเพราะฉะนั้นคุณเอาไปผสมน้ำแล้วนำไปฉีดหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสิบลิตรพอคุณเอาไปฉีดระยะเวลาที่คุณเอาไปฉีดคุณฉีดตอนไหนคุณฉีดตอนเช้านะครับตอนเช้าเจ็ดโมงแปดโมงหกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเอาตอนเช้าๆเลยเพราะว่าปากใบต้นไม้เนี่ยจะเปิดก็ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผลดีนะครับต่อมาคุณจะฉีดทุกกี่วันก็ทำเหมือนปุ๋ยทั่วไปนะครับทุกเจ็ดวันนะครับหรือทุกสิบห้าวันใช้ทุกเจ็ดวันก็ได้ฉีดตั้งแต่เริ่มออกดอกเลยพอเริ่มออกดอกคุณมาฉีดฉีดไปเรื่อยๆจนออกผลออกผลไปเลยใช้ได้ดีนักแลสูตรนี้คือการที่นำสิ่งที่เราต้องทิ้ง นะครับจริงๆแล้วสูตรหลักของเอิร์ธสดชื่นเนี่ย ที่ใช้ในส่วนนี้นะครับที่ทำให้ดกดกมะละกอดกแล้วก็ช่วยเรื่องแมลงเนี่ยเอิร์ธสดชื่นน่ะใช้สามสูตรต้องเน้นย้ำก่อนคุณสามารถไปหาดูที่เพจ Tagple ได้ T A G P L E คือหนึ่งจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใบทองหลางสองปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยหมักแบบไม่กับกองสูตรวิศวกรรมแม่โจหนึ่ง สามปุ๋ยปลานะครับเอิร์ธสดชื่นจะใช้อยู่เท่านี้แต่ว่าตัวนี้เราเอามาเสริมเพราะเราเคยใช้แล้วที่หลังบ้านเนี่ยดีมันเป็นเสริมหมายความว่าวันไหนที่คุณมีของที่มันต้องทิ้งนะครับมันต้องทิ้งแล้วไม่เกิดประโยชน์คุณนำสิ่งเหล่านั้นนะเอามาทำให้เกิดประโยชน์เปลือกกล้วยเนี่ยต้องทิ้งแต่กลับกลายเป็นประสิทธิภาพดีเพราะบางทีคนกินกล้วยทุกอาทิตย์นะคุณกล้องนะคุณกล้องกินกล้วยอย่างเงี้ยแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยใช้ได้ของที่ต้องทิ้งของที่ต้องขว้างเราเอามาทำให้เกิดประโยชน์ของดีในชุมชนที่มันมีเยอะๆเราเอามาทำให้เกิดประโยชน์รากแก้วคือพ่อแม่รากแขนงคือชุมชนมีของดีของเด่นหรือของอะไรที่เยอะๆเราสามารถเอามาทำให้เกิดประโยชน์ได้วันนี้เอิร์ธสดชื่นบอกสูตรเสร็จแล้วนะใครอยากดูเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบอกเอิร์ธสดชื่นได้สิ่งที่สำคัญที่สุดของชีวิตมนุษย์เลยคือลมหายใจขาดไปประเดี่ยวประดาว อยู่ไม่ได้เลยเอิร์ธสดชื่นได้ตระหนักแล้วว่าว่าเอิร์ธสดชื่นได้อยู่ในสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว คือการได้อยู่กับลมหายใจ คือการได้เป็นเดี๋ยวนี้ การได้เป็นปัจจุบันนี้ ก็จะทำทุกลมหายใจอย่างมีสติ มีสติอยู่กับลมหายใจ เมื่อคุณปลูกต้นไม้ก็จะมีประโยชน์ต่อลมหายใจของเรา เมื่อคุณปลูกต้นไม้ก็จะมีประโยชน์ต่อโลกของเรา ถ้าใครดูอยู่ปลูกต้นไม้ได้คนละต้นสองต้นนะครับ ปลูกต้นไม้กันเป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้เพื่อช่วยลดโลกร้อนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนสดชื่น
โม ไปเลยไปไปเร็ว มาแล้วโมมา มาแล้ว เร็ว